สวัสดีค่ะ เจอกับน้องเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดู Toyota Fortuner นะคะ เข้าใหม่เลยคันนี้นะ เป็นสีเทาดำด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นขับสี่นะลูกค้าใครที่กำลังมองหา Toyota Fortuner ขับสี่นะคะ แนะนำคันนี้เลย มาในส่วนของปี สองพันสิบแปด นะคะ กับค่าตัวเพียง เก้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นได้ตัว V ด้วยสภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย เดี๋ยวไปชมทั้งภายนอกและภายในของเจ้ารถคันนี้กันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่กระจังด้านหน้าเลยนะคะ กระจังด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยคาดด้วยโครเมียมนะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ดวงไฟโปรเจคเตอร์ สภาพตัวรถสวยแบบสวยมาก รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ มาในส่วนของยางนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้งสี่เส้นนะคะ มาพร้อมล้อแม็ก two-tone เดิมๆโรงงาน สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ต่อมานะ มีในส่วนของบันไดด้านข้างนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายมาก กระจกมองข้างเป็นสีเดียวตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อย แล้วติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้ทั้งสี่บานนะคะ ในส่วนของมือจับของเขานะคะ ก็เป็นในส่วนของโครเมียมนะคะ มาพร้อมระบบเปิดประตูแบบ smart keyless เลย กระจกก็คือแท้ทุกบานนะคะ มีสติกเกอร์ ติดอยู่ที่กระจกนะคะ แท้เดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของภายในกันต่อนะคะสำหรับคันนี้ค่ะน็อตเดิมโรงงานนะคะ รับประกันตัวรถโครงสร้างเดิมโรงงาน ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ภายในคุมโทนด้วยสีน้ำตาลเข้ม ตัดด้วยสีบรอนซ์นะคะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าสวยๆนะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามาพร้อมตัวเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ สภาพตัวเบาะสวยแต่งตึงเลย รอยย่นรอยยับไม่มีเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของที่จับขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะคะ จะเป็นช่องเก็บอุณหภูมิของตัวรถเลยนะคะ อันนี้แช่ของเย็นนะคะ แช่เดินทางไกลแช่เป๊ปซี่ต่างๆ ได้สะดวกสบายนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า อันนี้เปิดได้หมดเลยนะคะ ซ้ายฝาจะมีช่องใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีมือจับนะคะ ในการขึ้นลงได้สะดวกสบาย ในส่วนของฝ้าเพดานของเขารอยรารอยเจิมไม่มีค่ะนะคะ กระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยว มีไฟมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ นะคะ มีกระจกมาให้ มีไฟมาให้นะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็สามารถนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายเลย เม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานเลยนะคะ รับประกันนะคะ โครงสร้างแท้เดิมโรงงานแน่นอน วิธีการดูลูกค้านิ้วสอดเข้าไป นะคะ ถ้ารูด้านในตรงกับรูด้านนอกของแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ นี่เลยตัวน็อตต่างๆ ให้ดูได้ทุกจุดเลย ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมของเจ้ารถคันนี้นะ ลูกค้าสามารถทักไลน์หรือโทรหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรมาได้นะคะ ส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ อันนี้นะปุ่มล็อกเด็กซ้ายฝามีมาให้ภายในคุมโทนด้วยสีดำและสีน้ำตาลเข้มนะคะ แถบประตูก็จะตกแต่งด้วยลวดลายสีน้ำตาลเข้มตัดกับสีดำลงตัวมากๆ สวยมากนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำลำโพงด้านหลังใช้งานได้ปกติค่ะอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ดูเม็ดอาร์ตเช่นเดียวกันนะคะ วิธีการดูนะคะ ใครที่ดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูได้เลยนะคะ แล้วก่อนลูกค้ารับรถไปเรายังมีช่างของเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้ามากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ รับประกันตัวรถโครงสร้างแท้เดิมโรงงานไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ซ้ายฝามาให้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถแขวนของได้นะคะ มีให้ทั้งข้างซ้ายและข้างฝาเลยนะคะ และที่ชอบมากเลยนะคะ มีในส่วนของ ที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็มีปลั๊กสามตาด้านล่างให้ด้วย เป็นปลั๊กไฟบ้าน อันนี้สะดวกสบายมากสำหรับเรารีบนะคะ ในการเดินทาง ต้องผมไม่แห้งสากผมมาต้องการเป่าผมระหว่างเดินทาง อันนี้มีปลั๊กไฟบ้าน ให้เสียบตรงนั้นด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะก็คือสามารถพับเก็บได้นะคะ มีที่พักแขนให้ติดตั้งคาร์ซีทได้ สาย belt ต่างๆใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวเบาะก็คือสามารถพับเก็บได้นะคะ ฝ้าเพดานรอยรอยเจอไม่มีนะ สภาพตัวรถคือสวยมากๆ ต่อมาเรามาดูในส่วนของบั้นท้ายกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ บั้นท้ายของเขานะคะ ติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์หลังมาให้ มีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ก็ทุกอย่างใช้งานได้ปกติไฟเบรกไฟท้ายนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ กระจกด้านหลังก็ติดในส่วนของฟิล์มละลายฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นระบบโฟร์วีลขับสี่เลยนะคะ อันนี้อ่ะเป็นแบบเปิดไฟฟ้าเลย เพียงเราใช้ปลายนิ้วกดนะคะ ตรงนี้ก็จะเปิดมาแบบอัตโนมัติ นะคะ เป็นระบบโช้คซ้ายฝาเลยน็อตเดิมโรงงานค่ะ อันนี้สวยมาก อยากดูจุดไหนพิเศษลูกค้าแจ้งได้เลย นะคะ จะมีช่องเสียบ power outlet ค่ะ ที่แขวนของนะคะ แล้วก็กระเป๋าก็คือสามารถในส่วนของตัวเบาะสามารถพับแขวนด้านข้างได้นะคะ พับได้หมดเลย อันนี้ถ้าเราต้องการใช้งานเราก็คลายออกมานะ แล้วก็ระบบไฟต่างๆก็คือใช้งานได้ปกติทุกทุกจุด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบแอร์ต่างๆนะ ก่อนลูกค้ารับรถไปเรายังมีช่างของเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้ามากกว่า สามสิบ จุดเลยนะคะ ช่วงล่างต่างๆ เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆทำให้หมด อ่ะ เวลาเราจะปิดเราก็ใช้ปลายนิ้วกด ฝากระโปรงด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ซึ่งสะดวกสบายมากนะคะ ตอบโจทย์กับการใช้งานแน่นอน ล้อสแปร์มีมาให้ครบนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย ล้อก็คือใส่ให้ใหม่เลย ต่อมาเรามาดูในส่วนของฝั่งนี้กันบ้าง รอบๆคันนะคะ ฝั่งนี้อ่ะ นี้เลย ปุ่มล็อกเด็กน็อตเดิมโรงงานนะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีน้ำตาลเข้ม เม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้ภายในกว้างมาก ตัวเบาะสามารถพับเก็บได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการก็คือตัวเบาะพับเก็บได้หมดนะคะ ในส่วนของโซนด้านหลัง ต่อมาเราไปดูในส่วนของออปชันด้านหน้ารถกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ คันนี้มาพร้อมระบบเปิดประตูแบบ smart keyless เรียบร้อยนะคะ ภายในนะตัวเบาะคู่หน้าอย่างที่บอกเลย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวาแล้วสภาพตัวเบาะคุมโทนด้วยสีน้ำตาลเข้ม สภาพตัวเบาะสวยแต่งตึงรอยย่นรอยยับไม่มีนะคะ ภายในมาพร้อมระบบไฟฟ้าหมุนปรับกระจกเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะลำโพงซ้ายขวาตรงนี้มีมาให้พร้อมใช้งานได้ปกติ แล้วมาพร้อมตัวปุ่ม push start นะคะ มีมือจับขึ้นลงได้สะดวกสบายมาก อันนี้เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูในส่วนของออปชันด้านในกันนะคะ อ่ะ อันนี้สตาร์ทเครื่อง เครื่องเงียบมากนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวา สั่งการด้วยเสียงได้ควบคุมโหมดต่างๆ ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ cruise control มีมาให้ค่ะ คันนี้วิ่งใช้งานไป เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถปี สิบแปด นะพี่ สองจุดสี่ วี ปี สิบแปด ขับ สี่ โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มคันนี้ ออปชั่นต่างๆ นะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยว อ่ะ ซ้ายฝา ใช้งานได้นะคะ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนอย่างดี มีระบบเนวินำทางนะคะ คันนี้แอร์ออโต้แยกซ้ายฝาเรียบร้อยนะคะ กุญแจมีมาให้หนึ่งดอกนะสำหรับคันนี้มีกุญแจมาให้หนึ่งดอก แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้เป็นลายไม้นะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้สองช่อง ช่องเสียบ power outlet ช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้นะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าต่างๆนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ มีในส่วนของปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ การถนนลื่นทั้งหลายนะคะ อันนี้เปิดได้มีช่องใส่ของที่พักแขน ภายในก็คือกว้างนะคะ ฝั่งคนขับมีกระจกมาให้แล้วก็มีไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีช่องใส่แว่นตานะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกติเลย นะคะ ใครอยากได้คันนี้อย่ามัวแต่มองติดจองแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ค่ะ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ คันนี้กล้องถอยหลังต่างๆ ใช้งานได้ปกติ มีเส้นกระระยะถอยหลังเรียบร้อยอ่ะ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของหน้ารถและย้ำสเปคกันให้อีกสักรอบนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะ อันนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ ที่เปิดถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย อ่ะ คันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Fortuner สองจุด สี่ วี นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ กับค่าตัวเพียง เก้าแสนเก้า เก้าแสนเก้าหมื่น เก้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้แล้วติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ